อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป
ผ้าเนื้อดี ทอสีสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำสำเนียง กะเหรี่ยงงาม นามแม่ขนาด วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด ตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 8 ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีจำนวนสมาชิกกลุ่ม 65 คน เงินทุนของกลุ่ม 650,000 บาท วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด มีโครงสร้างกลุ่มอาชีพ โดยมีนางพรทิพาดอกแก้วนาคเป็นประธานกลุ่ม มีคณะกรรมการรวม 5 คน และที่ปรึกษา 2 คน ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ประเภทเงินกู้ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2561 จำนวนเงินกู้ 200,000 บาท ครั้งที่ 2 ประเภทเงินอุดหนุน เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2562 จำนวนทุนให้เปล่า 27,450 บาท รายได้เฉลี่ยของกลุ่มต่อปี ปี 2560 จำนวน 1,152,000 บาท ปี 2561 จำนวน 1,800,000 บาท ปี 2562 จำนวน 864,000 บาท ระยะเวลาส่งใช้เงินคืน ปีละ 2 ครั้ง 6 เดือนส่ง 1 ครั้ง วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด มีผลงานในการบริหารกลุ่มอาชีพ มีที่มาดังนี้ หมู่บ้านแม่ขนาดเป็นหมู่บ้านที่มีทุนทางวัฒนธรรม ในด้านงานผ้าทอกะเหรี่ยงกี่เอว มีสตรีที่มีภูมิปัญญาในกระบวนการในการทอผ้า ตั้งแต่กระบวนการปลูกฝ้ายถึงกระบวนการทอผ้าเกือบทุกหลังคาเรือน แต่ยังขาดเงินทุนที่จะนำมาใช้จ่ายในด้านการหมุนเวียน กลุ่มผ้าทอและผู้ที่มีภูมิปัญญา แต่ไม่มีทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งถ้าหากได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนมาจัดการบริหารภายในกลุ่ม จะช่วยส่งเสริมอาชีพสตรีในชุมชนให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เกิดการอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น กระจายงานให้แก่สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ช่วยให้สมาชิกมีความสามัคคี ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และคงไว้ในวิถีชีวิตชนเผ่า ประเพณีและวัฒนธรรม การบริหารจัดการทุนหมุนเวียน เมื่อได้รับทุนหมุนเวียนมาในจำนวน 200,000 บาท แบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรก 100,000 บาท ทุน วัตถุดิบ ค่าแรง ในการซื้อฝ้ายมาใช้เป็นวัตถุดิบส่วนรวมของกลุ่ม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่มีทุนได้มีส่วนร่วมและโอกาสในการพัฒนา โดยใช้ภูมิปัญญาของตนเองที่มีอยู่ ส่วนที่ 2 100,000 บาท ศึกษาดูงานเพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาปรับใช้ในกลุ่มของตนเองในด้านการตลาด สวัสดิการ จัดสวัสดิการร่วมกับกลุ่มเงินออม ทุนการศึกษาปีละ 10 ทุน ทุนละ 200 บาท เสียชีวิต ถ้าเป็นสมาชิกได้ 500 บาท คณะกรรมการได้ 1,000 บาท ญาติคณะกรรมการได้ 300 บาท คลอดบุตร 500 บาท เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลคืนละ 300 บาท กิจกรรมสิ้นปี จับฉลากรางวัลเลี้ยงอาหารให้แก่สมาชิก ผลสำเร็จที่ได้รับ เชิงปริมาณ ได้ผ้าทอเก็บเป็นสินค้าสำรองไว้ขายในเทศกาลและตลาดต่างๆ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เชิงคุณภาพ เกิดการอนุรักษ์ผ้าทอกะเหรี่ยงกี่เอวบ้านแม่ขนาด สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับคนในชุมชน ปัญหา อุปสรรค แนวทางแก้ไข ปัญหาเรื่องการตลาดของสินค้าเศรษฐกิจผกผัน ทำให้ขายสินค้าไม่ได้ตามความคาดหวัง แก้ไขโดยประชุมสมาชิกจัดแปรรูปสินค้าให้ทันสมัย คนนอกชุมชนสามารถใส่ไปทำงานและประยุกต์เป็นของใช้ได้ การต่อยอด การดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในกลุ่มผ้าทอ ในการทำสื่อออนไลน์เกี่ยวกับผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด การใช้ช่องทางออนไลน์ในการกระจายสินค้าผ้าทอ การค้นหาเรื่องราวเพื่อเล่าความหมายของผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด การได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่น ดังนี้ ในเครือข่ายภาครัฐบาล ได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาทักษะของการสร้างงานบนฐานของนิเวศลุ่มน้ำแม่ทาของกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยให้ผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือขาดโอกาสในชุมชน เข้าถึงความรู้และการพัฒนาผ้าทอ ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ 72 พรรษา ในโครงการทอผ้ากะเหรี่ยง ในการทอผ้าลายเก่าดั้งเดิมของบ้านแม่ขนาด ได้รับการสนับสนุนในโครงการจัดทำสื่อออนไลน์ผ้าทอกะเหรี่ยงโป บ้านแม่ขนาดจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ในเครือข่ายภาคเอกชน เครือข่ายนิเวศลุ่มน้ำทาในการนำสินค้าออกไปกระจายร้านแม่ทา SE ออกบูธในงานธุรกิจเพื่อสังคมที่จัดตั้งโดยคนรุ่นใหม่ การทำข้อมูลชุมชนและผ้าทอโดยเยาวชนในหมู่บ้าน เข้าไปเรียนรู้จากค่ายนักวิจัยรุ่นใหม่ มาประยุกต์ใช้ในกลุ่มวิสาหกิจ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างเข้มแข็ง การร่วมประชุมกันเพื่อสร้างความเข้าใจในโครงการต่างๆ และร่วมกันแก้ปัญหา เยาวชนมีบทบาทในการพัฒนากลุ่มผ้าทอ โดยจัดทำเครื่องมือในการศึกษาผ้าทอ ทั้งไทม์ไลน์ประวัติวิสาหกิจชุมชน ปฏิทินฤดูกาลผ้าทอ และคลิปนำเสนอภาพผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด ซึ่งนำมาช่วยในการนำเสนอข้อมูลของกลุ่มได้ และเยาวชนก็ได้เรียนรู้งานสหกิจไปในตัว การมีเครือข่ายในการทำงานร่วมกันทั้งในภาคเอกชนและรัฐบาล วิสาหกิจชุมชนผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านแม่ขนาด จึงเป็นกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดลำพูน ก่อให้ประโยชน์ในการสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่ชุมชน สืบทอดวิถีชีวิตการทอผ้ากะเหรี่ยง และภูมิปัญญาอย่างแท้จริง
อวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์